คลิป 2 นะคะ ตอนนี้ก็จะไปส่งเจ้าสาวนะคะ ส่งเจ้าสาวไปบ้านเจ้าบ่าวนะคะ เจ้าสาวก็เดินไปแล้ว ตามไปให้ทันค่ะ ไป นี่ อยู่ที่ไหนวะ นี่มากับสาวของตุ้ย มาจอมเปิ่น นี่ โอ้ย ป่า นี่ เดินไปเองนะคะ ถ้าเป็นนอกหมู่บ้านก็จะอะไรอะ ก็จะขี่รถไปนะคะ นี่ก็เดินไปเองในบ้านต่อในบ้านนะคะ ราคามันก็ 3 ล้าน 2 นะคะ 70,000 กว่า ถ้าเป็นนอกหมู่บ้านนี่น่าจะไม่ได้นะคะ แพงค่ะ 5-6 ล้าน ถ้าเป็นนอกหมู่บ้านนะคะ อันนี้ก็ไปแล้ว ฮะ ไปสั่ง มันไปสั่ง นี่ เจ้าสาว นี่มันจะ เขานี่ก็ไม่ถ่ายหรอก ทุกคนก็กำลังเดินมานะคะ นี่ โอ้ ไป จะไปขึ้นเปิดเนี่ย ไปตรงนี้ เดินกลับ เดินกลับ ใช่เนี่ย ลูกค่อยมาเอากล่องไฟนะ อย่าย่างไปว่าเนอะ ลูกค่อยมา ก้อยวะ ก้อยก้อยวะ นี่ ส่ง
แกรู้ว่าแกไม่ไปหึงเอาอะ
สาวไตมาวะเนี่ย
ใจ จะได้ย่อย เดี๋ยวนี่หวานนี่ดอก เอา ต้องกินได้แล้ว
เอาลืมกาวแพงสองอะเอาไปข้าง
เข้าแล้วจบแล้วเดี๋ยวแย่งกิน
อะไรซื้อ ถ่ายไปถ่ายไป
ไม่ หวันไว้ที่ไหน
โอ้โหแดดร้อนมาก มากับสาวสาว สาวสาวทุกท่าน เอาละ กำไห้เหมือนเจ้าบันหุยเดี๋ยวหูฮะ
โอ้ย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 
ไปสู้
โอ้ยโอ้ย มึงใครเปิดบาร์ดิเนาะ มึงใครเปิดบาร์แน่โอ้ยโอ้ยฮู้ เนาะ
ไปหมดแล้วไม่ทันเนี่ย
เฮ้ยไปเลย เอาอันเดนอน นอนเลยเอาอันแค่ตังเจ้าบ้าแต่เช้าได้ดีกัน ช่วยยาปล่อยปันเอามือไง เอาปอไหกันเจ้าสาวนี่ ชื่อเป็นต่างหวานที่ไหอยู่เนาะ โอ้ โอ้ยโอ้ย
ถึงบ้านเจ้าบ่าวแล้วนี่ สูง
โอ้เด้โอ้เด้พี่ไอ้อยู่
ตายแล้วไม่ที่ไหน ถ่ายกัน
มาผังมาเนอะ ขับบุ้งมาเนอะ มา เนอะ
ถ่ายไปถ่ายมา
โอ้ ป่าทะเลมาจันไปเหอะเนิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นไปต่อย ขึ้นไปดู ปิดคลิปอ่ะ นี่ <laughs> นี่นะคะ เราก็จะทำพิธีเหมือนเมื่อกี้นะคะ ทำพิธีมัดมือ แล้วก็มันก็เรียบร้อย นี่ต้องมีรำวงด้วยนะคะ ไม่ว่างานแต่งหรือว่างานอะไรก็แล้วแต่ ยังไงก็ต้องมีรำวงนะคะ รำวงนี่เป็นสิ่งหนึ่งในเชียงตุงเลยนะคะ อันนี้คือบ้านเจ้าบ่าวนะคะ สาวเยอะเลยค่ะวันนี้
รอ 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 อีลุงอ่ะ
กินข้าวกันนะคะ
ยังอ่ะ ลอยกัน เครื่องไม้เนี่ย
นี่ยังไม่ <laughs> งามอยู่ นี่ ตอนนี้ก็ทำพิธีกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องไปกลับไปบ้านเจ้าสาว แบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อย เสร็จพิธีหมั้นแล้วนะคะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็มานั่งกินข้าว นั่งฉลองกันเนาะ เราก็จะกลับบ้านฮะ
ไปคำพูด เราก็คือทำนะ
หายาว หายาว เสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ที่เมื่อ ตอนนี้ก็เสร็จพิธีส่งเจ้าสาวกลับบ้านนะคะ ส่งเจ้าสาวกลับบ้าน เอามาวะ อีเหมยมาวะเนี่ย
มาไง
มาวะ อ๋อ
ดูไปไหม อย่างปอกำไหเนาะ พอแต่คำพูดเนี่ย ขี่ขึ้นรถที่แตนให้
ใจเนี่ย
น้อย ยังมาเปลี่ยนชุดกันเลย มาถ่ายกุ้งเลย
อีเดียวนี่ไข่เขาหน่อยไม่มา ใจอียังแพง สับปอกมากับอีกเนี่ย ไปกันเนาปอก
คือกินเดาแล้วก็ปอกกันเลยก็พอ
กลับบ้านกัน เป็นคุณลุงว่ากัน
พันท้ายแต่แบบมันมาโคไกลเลย มาส่งแขกขอใต้เดี๋ยวนี้ แต่มันโดนในบาแซ่บ ปวดท้องมันเนอะ มาตัวฉันตู้มาตานกันไฟเอาเนี่ย
มันน่ะเนาะ เป็นคุณแม่นี่
ส่งกลับบ้านนะคะ พี่ปอกไปอ่ะ อ๋อ เมื่อขึ้นไตบนเหิน
เมื่อขึ้นไตบนนะ
เมื่อไปเหินก่อน นี่แม่อยู่ไตเนี่ย แม่อยู่เหินเข้าไตแน่ มาเจ้าขึ้นมานี่อยู่กะ
อ๋อ นี่พันเนี่ยกะ
มาต่อโคไปเหินเข้าไตเนี่ย ไตเข้ากัน
กาไว้ไหน
นี่ตอนนี้ก็เสร็จงานเรียบร้อยแล้ว ก็มาถ่ายรูปกับเจ้าสาวแล้วนะคะ ถ่ายรูปกับเจ้าสาวกับสาวๆ นะคะ สาวคำตุ้ยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องฟองทิพย์ด้วยนะคะ